สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะพ้อกันอีกแล้วคือเก่าครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้หนุ่มโชคก็ได้เฮ็ดฮานอยมาฝากแล้วพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมฮานอยมื้อนี้มีตัวใดแหน่ไปเบิ่งกันได้เลยครับฮานอยมื้อนี้เฮาก็มี หนึ่งแปดเก้าเนาะเด่นให้ที่แปดกับเก้าครับผมคำนวณได้หนึ่งแปดเก้าเด่นให้ที่แปดกับเก้าเนาะ ตัวเจาะตัวจับคู่มีตัวไหนบ้างมีแปดสอง สองเก้า เก้าสาม สามศูนย์ หนึ่งแปด ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าแปด แปดเก้า แปดศูนย์ สี่สอง หนึ่งเก้าแล้วก็ห้าสามเนาะสามตัวตรงตัดเล่นก็มีหนึ่งแปดเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าฟันขาดไปเลยเนาะสามตัวตรงในตารางสี่เหลี่ยมจะเอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้นะ สามตัวตรงตัดเล่นคือตัวที่เอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวเข้าได้บ่อยนะครับสามตัวอย่าลืมนะครับเข้าได้บ่อยอย่างเมื่อวานนี้แตกไปเลยเนาะสองน้อยสามน้อยเลขสามตัวของเราก็ผมนี่คือฮานอยวันนี้นะครับฮานอยวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมนะครับ ปู่กับเหล็กไหลพระปิดตาแม่ให้มาเหมือนเดิมเนาะสายปังสายมูของเราขอพรท่านเด้อขอพรท่านเราเชื่อสิ่งไหนเราก็ได้สิ่งนั้นเนาะคนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะส่วนผมแล้วเชื่อมากๆเลยเพราะว่าผมปังผมมูผมปังแล้วผมปังสุดๆเลยผมก็เลยเชื่อในสิ่งที่ผมมูเนาะครับผมปู่วันนี้เราก็ขอเอาเหมือนเดิมนะแตกสามตัวเหมือนเดิมแตกสองตัวสามตัวบนล่างเหมือนเดิมเนาะปู่นาคบาทแล้วก็เหล็กไหลพระปิดตาแม่ให้มาเนาะครับผมนี่คือตัวจอวันนี้เด่นให้ที่แปด สอง สอง เก้า เก้า สาม หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้าเนาะนี่คือฮานอยวันนี้นะครับหกนอยมัดรวมเริ่มจากนอยเฉพาะกิจกาชาติเฉพาะ วี ไอ พี ปกติ วี ไอ พี แล้วก็นอยสามัคคีเนาะเอาเป็น พิจารณาเอาเด้อ ทุกคนยังไงก็ พิจารณาเอาเพราะว่า ชอบสิ่งไหน ก็จัดสิ่งนั้นเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อโอเคครับผมสำหรับฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนปังๆรวยๆทุกคนนะครับ